สวัสดีครับ มาต่อครับสำหรับวิดีโอสอน C Sharp นะครับ วิดีโอสอนชุดนี้นะครับ ก็จะมาดูเรื่องการควบคุมการทำงานของโปรแกรมนะครับ ทีนี้เนี่ย C Sharp มันก็เหมือนโปรแกรมทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีตัวควบคุมการทำงานเช่นกันนะครับ ซึ่งจะมีหลายตัวด้วยกันนะครับ ก็คือมี if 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 else switch for loop while do while นะครับ ตั้งแต่หัวข้อ สิบสี่ ถึง สิบแปด นะครับ ที่ผมจะสอนในในบทนี้นะครับ เอาอันแรกก่อนเลยดีกว่านะครับ นะครับ if เรื่อง if นะครับ if ของเราก็จะมี สาม if นะ if แรกคือเงื่อนไขเดียว if สอง คือ เป็นการตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจครั้งเดียว if สอง ก็คือเป็นการตัดสินใจสองทางนะครับ อันที่สามคือหลายทางนะครับ เรามาเริ่มทีละอันเลยดีกว่านะครับ <coughs> มาเริ่มที่อันเลยนะครับ เอาเอาสร้างไฟล์ใหม่นะครับ เดี๋ยวลบทิ้งก่อน สร้างไฟล์ใหม่นะครับ ตั้งชื่อว่า if ก็ได้นะครับ if อ่า แล้วก็กด add เข้าไป จากนั้นมาที่โปรแกรม จุด ซี เอส นะครับ ใส่ฟอร์มให้มันรันโปรแกรมนะครับ โอเค ผมก็ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้ก็เป็นแค่การตรวจสอบเฉยๆนะครับ อีกอันหนึ่งโอเค คลิก อ่า เรื่องของ if แล้วกันนะครับ อ่า อันแรกก่อน if ก็คือว่ามันมีทางเดียวนะครับ อ่ะ เข้าไปพิมพ์ เช่น int i เท่ากับ สิบ อย่างเงี้ย แล้วก็เช็คค่า if เดี๋ยวผมจะบอกก่อนนิดนึงนะครับ ขอเป็นโปรแกรมก่อน เรื่องของ if นะครับ if ตัวแรกคือทางเดียวนะครับ การตัดสินใจทางเดียวนะครับ ตัวที่สองคือ if นะครับ แล้วก็ else อันนี้คือสองทางครับ สองทางนะครับ จริงหรือไม่จริง ใช่หรือไม่ใช่ อย่างเงี้ยนะครับ สุดท้ายนะครับ if กับ if นะครับ ก็เป็นหลายทางตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหลายทางนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เอาแรกก่อนนะครับ if ทางเดียว ทางเดียวก็คือเป็นการตัดสินใจหนึ่งครั้ง แล้วก็จบเลย เช่น ถ้าโครงสร้างเป็นอย่างนี้ครับ if เปิดปิด ปิดกาเปิด ปิดกาปิด นะครับ จำโครงสร้างให้ได้ ถ้า i เท่ากับ สิบ จริง ก็ไม่เสร็จบล็อกเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือ if หนึ่งทาง ทำเสร็จถ้าใช่ก็ออกจากโปรแกรมสิ้นสุดทันทีนะครับ นี่คือ if หนึ่งทาง เซฟลองรันนะครับ ปั๊บ โอเค ปั๊บ ออกนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ สมมติผมใส่เป็น ห้าสิบห้า ถ้าไม่ใช่มันก็จะออกจากโปรแกรม ก็จบการทำงานพอดีนะครับ นี่คือ if แรก ต่อไป if else มี สอง ทาง เช่น ถ้า i เท่ากับ สิบ จริงไหม ถ้าใช่โอเค แต่ถ้าไม่ใช่ก็ตก else ไปแบบนี้นะครับ ตก else ไปเลย ก็จะเป็น message เหมือนกัน dot show no แบบนี้นะครับ no แบบนี้ ก็คือมีการตัดสินใจสองทาง เช่นไปหรือไม่ไป ใช่หรือไม่ใช่ จริงหรือไม่จริงอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้ if else นะครับ if else ซึ่ง statement ก็อยู่ภายใต้ปีกกาเปิดปิดนะครับ อ่ะ ลองรันดูซินะครับ มันต้องตอบอย่างใดอย่างหนึ่ง i เป็น สิบห้า เราเช็คว่าเป็น เป็น สิบ ต้องตอบว่า no นะครับ อ่ะ ก็จะได้นะครับแบบนี้ โอเค ต่อไปอันนึงนะครับ ก็คือหลายทางนะครับ เป็นหลายทาง คือเช็คไปเรื่อยๆ ตรวจสอบไปเรื่อยๆ เช่น อันแรกบอกว่า i เป็น สิบ ไหม ถ้าไม่ใช่ก็ else if เช็คต่อแบบเนี้ยนะครับ i เป็น สิบเอ็ด ไหม ถ้าไม่ใช่ก็เช็คต่อนะครับ แบบนี้ เช็คแบบนี้ไปเรื่อยๆ โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ i เท่ากับ สิบสอง ไหมอ่ะ เช็คไปเรื่อยๆครับ ถ้าไม่ใช่ก็ message box จุด show นะครับ ก็ no ไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้าย คือเราเราเช็คไปเลยปั๊บ สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่สักอย่าง ตั้งแต่เช็คมาเนี่ย สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็ไม่ใช่ สุดท้ายต้องตกมาที่ else คำว่า else คือนอกเหนือจาก if นั่นเอง นอกเหนือจากที่มันเช็คมาแล้ว ก็ อ่ะ message box จุด show ว่า invalid numbers นะครับ else เนี่ยก็คือว่านอกเหนือจาก if ที่เราเช็คมาหมดแล้ว ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่สักอันเลย มันจะตก else นะครับ นี่การใช้งาน สาม if อ่ะลองดูนะครับ คำตอบที่ได้คือ i เป็น สิบห้า เราเช็คแล้ว สิบเอ็ด สิบสอง สิบ เนี่ย มันก็ต้องตอบ invalid number นะครับ ก็จะได้ invalid number นะครับ นี่คือ if ทั้ง สาม ตัวนะครับ โอเคนะครับให้เราศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจกับมัน เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอชุดถัดไป วิดีโอชุดนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ